น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง เทวดาท่านว่าสวดมนต์แบบนี้เป็นร้อยปีก็ไม่ได้ผล ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เทวดาท่านว่าสวดมนต์แบบนี้เป็นร้อยปีก็ไม่ได้ผล เทวดาอยากฟังมนุษย์ที่มีศีลสัตย์สวดมนต์เสมอ เพราะพลังของศีลสัตย์จะทำให้บทสวดเปล่งประกาย ศักดิ์สิทธิ์ สว่างและเย็น ถ้าคนสวดไม่มีศีลสัตย์ต่อให้เอาบทสวดที่ร่ำลืออย่างไรมาสวด เปล่งเสียงสวดอย่างไร ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง ไม่สว่างจริง ไม่เย็นจริง อาจเกิดบุญพอจะช่วยส่งกำลังให้เปรตได้ แต่เทวดาเขาจะเมินเมิน อนุโมทนาแล้วไม่ค่อยอิ่มทิพย์นัก คงคล้ายกับที่เราเห็นคนโกงกินหนักๆ มานั่งสอนว่าวิธีทำดีทำอย่างไร รักษาศีลห้าให้สะอาด ต้องห้ามใจท่าไหน ลองคิดถึงตอนที่คุณต้องจำใจ นั่งฟังเขาพร่ำพูดเรื่องความดีต่างๆนานา ก็ประมาณนั้นแหละที่เทวดาจะรู้สึก เพราะในโลกวิญญาณเขาเห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วว่า มนุษย์คนหนึ่งหนึ่งมีจิตวิญญาณที่สุขสว่างผ่องใส หรือแปดเปื้อนมลทินบาปประการใด เทวดามีจริง แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และสัมผัสได้ด้วยใจยุ่งยุ่งฟุ้งซ่านของตน ที่ทึบแน่น กั้นขวาง และห่างไกลจากนิมิตแห่งความเป็นทิพย์ของเทพยดา อันประณีต เทวดาแบบให้พรมีจริง อันนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่คาดหวัง แต่น้อยครั้งที่จะเจอของจริง เพราะเทวดาส่วนใหญ่ไม่ได้บำเพ็ญบุญในแบบที่หลังตายจากความเป็นมนุษย์แล้ว จะทำหน้าที่คอยบันดาลพรให้ใคร เทวดาโดยมากท่านก็ไปเสวยสุขตามวิธีทางของพวกท่าน ไม่ได้มีฤทธิ์เปลี่ยนกายเปลี่ยนใจมนุษย์ได้ เทวดาอนุโมทนาบุญกับมนุษย์มีจริง เพราะในสภาพอันเป็นทิพย์พวกท่านมีทุกสิ่ง อยากได้อะไรไม่ต้องใช้กำลัง ขณะที่มนุษย์นั้นจะทำอะไรดีๆแต่ละทีต้องใช้กำลังกายกำลังใจ สวนกระแสกิเลส ซึ่งกำลังกายกำลังใจนั่นแหละ คือพลังบุญ พลังบุญมาก เทวดายิ่งอนุโมทนามาก และยิ่งบุญนั้นเป็นไปในทางพ้นทุกข์ พ้นอุปาทาน พลังบุญนั้นยิ่งสว่าง ยิ่งจับใจเทพยดา ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ เรียกเทพยดา ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ มาอนุโมทนาได้มหาศาล และเมื่อพวกท่านมาอนุโมทนาบ่อยๆ ก็ย่อมเกิดความผูกพัน อยากช่วยเหลือ อยากอำนวยสุขให้เอง โดยไม่ต้องร้องขอ สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชน เป็นคาบเวลาที่พระองค์เป็นผู้มีบุญญาธิการสูงสุด ในอนันตจักรวาล เทพพรหมล้วนมาเข้าเฝ้าเพื่อขอฟังธรรม และเพื่อได้มีส่วนในบารมีของพระองค์ มีปัญญาบารมี ขนาดเปลี่ยนใจพระพรหมผู้สำคัญตนผิด พระองค์มีฤทธิ์ขนาดเปลี่ยนหญิงบ้าให้กลับฟื้นคืนสติ พระองค์มีพลังเมตตาขนาดสยบช้างอาละวาดให้หยุดหมอบได้ แต่กระนั้นเมื่อมีผู้ทูลขอพรพระองค์ กลับตรัสตอบว่า เราตถาคตเลิกให้พรนานแล้ว พระองค์ไม่ปรารถนาให้คนเข้าหาศาสนา และสาวกของท่านด้วยใจอยากขอพึ่งพา อยากสอนให้ทุกคนพึ่งพาตนเอง แต่ก็อนุโลมให้ภิกษุให้พรชาวบ้านผู้ขอได้ เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจ แม้เมื่อเหล่าภิกษุปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าที่น่ากลัว บางแห่งเจอผีสางดุดุกันทั่วหน้า พระพุทธเจ้าก็ทรงให้สาธยายมนต์ในแบบที่ไม่ใช่ไปรบกับผี ไม่ใช่ไปปราบผี ไม่ใช่ไปอวดฤทธิ์อวดศักดาว่า ข้าเป็นสาวกพระพุทธเจ้า แต่เป็นการสาธยายในแบบให้ทบทวนตนเองว่ามีคุณสมบัติดีๆ ที่ทำให้ผีรักอยู่บ้างหรือยัง ซึ่งก็ล้วนเป็นไปในทางอ่อนน้อมถ่อมตน รู้หน้าที่ของผู้มีแต่ให้ทั้งสิ้น มนต์ที่พระพุทธเจ้าประทานแก่ภิกษุดังกล่าว ปัจจุบันเรารู้จักกันในชื่อกรณียเมตตสูตร สรุปคือ หากใจเป็นทุกข์ สวดมนต์ให้หายทุกข์ทางใจเลย พึ่งบารมีความเป็นมนุษย์ของตัวเองเลย อย่ารอผลทางกายที่จะมีผู้อื่นบันดาลให้ก่อน และถ้ายิ่งระหว่างสวดมนต์แล้ว เกิดสติ ระลึกรู้ความไม่เที่ยงในกายใจได้ แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศล ถวายเทพยดาได้ ก็จะยิ่งซึ้งใจว่าพุทธเราสอนให้เป็นที่พึ่งของตัวเองอย่างไร ภพภูมิมนุษย์เป็นภาวะแข็งแกร่งกว่าภพภูมิอื่นๆได้เท่าไหน ต่อไปสำรวจใจตัวเองได้ตั้งแต่เข้าห้องพระสวดมนต์เลย ตั้งใจสวดแบบขอ หรือเจตนาสวดแบบให้สวด แล้วเป็นเหตุให้อ่อนแอ ชอบความรำคาญ หรือสวดแล้วเป็นเหตุให้เข้มแข็ง ชอบเผื่อแผ่สุขให้มนุษย์ และเทวดาไม่เลือกหน้า หลวงปู่ชอบฐานสโมได้เล่าถึงการสวดมนต์ไหว้พระให้พระเณรฟังว่าการสวดมนต์ไหว้พระนั้น ถึงแม้ว่าเราจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ตาม พวกเทพเจ้าเหล่าเทวดา เขามีหูทิพตาทิพย์ เขาก็จะได้ยินเสียงที่เราสวดมนต์ไหว้พระด้วยพระสูตรต่างๆ เมื่อเขาได้ยิน เขาก็จะเกิดความปีติยินดีในการสวดมนต์ไหว้พระกับเราด้วย เขาก็จะพากันมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยถ้าจิตเราสงบลงไปบ้างสักเล็กน้อย เราก็จะได้ยินเสียงที่เขามาอนุโมทนากับเรา เสียงที่เขาเปล่งสาธุการนั้น มันดังปานฟ้าสิถล่มทลายลงมาทับดิน ครั้งหนึ่งเราจำพรรษาที่บ้านยางแดงประเทศพม่า วัดที่เราอยู่นั้นมีศาลาอยู่เพียงหลังเดียว และศาลานี้ก็มีเสาอยู่ตรงกลางต้นเดียว เราให้เขากั้นห้องเป็นสองห้อง ห้องหนึ่งเราเอาไว้พัก อีกห้องหนึ่งเราเอาไว้นอน ตรงกลางศาลาจะมีแท่นบูชาพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ สูงประมาณหนึ่งศอก พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากไม้สัก ในแต่ละวันเราก็อาศัยสวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระประธานองค์นี้แล คืนนั้นเรากำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆ พอสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ถึงท่อนที่ว่า จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ช่วงท่อนที่กำลังไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเสียงดังสะท้านไปทั่ว เป็นเสียงที่ดังกระหึ่มลงมาจากท้องฟ้า เสียงดังกระหึ่มนั้นทำให้ศาลาที่เรานั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่นั่น เกิดการสั่นไหวขึ้นมา เสียงศาลามันดังเอียดอาร์ตโยกไหวไปมา เหมือนกับว่าแผ่นดินมันไหว เราก็เลยหยุดสวดมนต์เอาไว้ก่อน มานั่งฟังเสียงดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เรามานั่งรำลึกในใจของเราว่าเกิดอีหยังขึ้นนอที่นี่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวปานนี้ มันสิเฮ็ดให้ศาลามันพังลงมาซะบ่นอ เราจึงดับไฟเทียนที่หน้าพระประธาน นั่งฟังเสียงกระหึ่มนี้อย่างเดียว พอเรามานั่งฟังเสียงดังๆนั้น มันก็เงียบหายไป บ่มีอีหยังอีก เมื่อเสียงดังนั้นหายไป หลวงปู่ท่านก็สวดมนต์ต่ออีก ท่านเล่าดังนี้ เราก็เลยสวดมนต์ต่อ พอสวดถึงท่อนไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆนั้น เสียงดังกระหึ่มมันก็กลับมาอีกรอบ เราบ่นออกเสียงว่า ห่วย มันเป็นอีหยังอีกนอบาดนี้ พ่อว่าจังสันละ ขนคิง ขนหัว กับผ้ากันลุกหยาบหยาบ เอามือลูบไปกะบ่อยู่ อีหยังอีกนอบาดนี้ แผ่นดินมันไหวบ่นอ เรานั่งฟังเสียงนั้นอยู่อีกนานพอสมควร เสียงนั้นจึงเงียบลงไป เราก็เลยสวดมนต์ต่อไปจนครบสูตร ระหว่างที่สวดนั้นก็ไม่ปรากฏมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาอีก สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปที่ในห้องพักเพื่อที่จะนั่งภาวนาต่อ ตอนที่มานั่งภาวนานี่แหละ ถึงได้มารู้ว่าเสียงที่มันดังกระหึ่มปานฟ้าจะถล่มลงมาทับดินนั้น มันคือเสียงอนุโมทนาสาธุการของเทพเจ้าเหล่าเทวดา พวกเขาได้ยินเสียงเราสวดมนต์ไหว้พระ พอพวกเขาได้ยินแล้วก็เกิดความปีติขึ้นมา จึงพากันเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการ เสียงอนุโมทนาของพวกเทพเจ้าเหล่าเทวดา มีอานุภาพมาก จนทำให้แผ่นดิน เฉพาะตรงที่เราอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมาชั่วขณะ เทวดาบางสถานที่ก็ชอบบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทกรณียเมตตาสูตร บางสถานที่ก็ชอบบทมาติกา บางสถานที่ก็ชอบบทเมตตาสังนสูตร พอสวดถึงบทที่พวกเขาชื่นชอบแล้วก็ เขาก็จะพากันเปล่งเสียงสาธุการ ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เทวดาเขาพากันออนซอน เขาพากันชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ท่านเน้นย้ำเรื่องการสวดมนต์ว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระอย่าทำเป็นเล่น เป็นของสนุกคะนองปาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของสูง ควรค่าต่อการเคารพอย่างยิ่ง หากพากันเห็นเป็นของเล่นแล้ว ก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเอง นักปราชญ์ได้ยินท่านก็ตำหนิ เทวดาเขาก็พากันตำหนิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ให้พากันตั้งใจจริงๆ เวลาสวดก็ให้มีสมาธิจดจ่อลงไปในบทนั้นๆ มันถึงจะมีอานิสงส์เกิดขึ้นกับตัวเจ้าของเอง การสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำสมาธิไปในตัว บางทีข้ออรรถข้อธรรมต่างๆ มันก็จะผุดขึ้นมาในขณะที่สวดมนต์ก็มีเทวดาทั้งหลายนั้น เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรามาก่อน มีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศล พอตายทำลายขันธ์จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้ไปจุติในสวรรค์ชั้นต่างๆ สูงบ้าง ต่ำบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ตนเองได้สั่งสมมาในตอนเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทวดาอยู่ก็ตามจิตของพวกเขายังใฝ่ในบุญกุศล พอได้ยินหรือได้เห็นผู้ใดทำคุณงามความดี พวกเขาก็จะพากันมาร่วมอนุโมทนาด้วย หากว่าเรามีจิตละเอียดเป็นสมาธิบ้าง เราก็จะเห็นเขามาร่วมอนุโมทนากับเราด้วย อย่างหยาบๆที่พวกเราจะรับทราบได้ ก็คือขนพองสยองเกล้าเป็นต้น ด้วยหลวงปู่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องการสวดมนต์ไม่น้อยกว่าการทำสมาธิภาวนา จึงจะเห็นได้ว่าแม้ในช่วงปัจฉิมวัยขององค์ท่าน ยามกลางค่ำกลางคืน ท่านก็ยังออกมานั่งรถเข็นจงกรมไปในบริเวณวัด ฟังพระลูกหลานสวดมนต์ไหว้พระเหมือนเป็นการให้กำลังใจลูกหลานพระเณรไปในตัว พอหลังจากการไหว้พระสวดมนต์กันแล้ว ในบางคืน ลูกหลานพระเณรก็ได้กราบเรียนสอบถามองค์ท่าน หลวงปู่ครับ วันนี้เทวดาเขามาร่วมสวดมนต์ไหว้พระด้วยไหมครับ หลวงปู่ท่านก็มักตอบว่า มีมาทุกวัน วันไหนมีมากเท่าไหร่ ท่านก็จะบอกจำนวนให้ทราบด้วย หรือบางครั้งท่านก็ระบุชื่อพระเณรเป็นรายคนด้วยเช่น เทวดาเขาชมว่าพระเณรองค์นี้สวดมนต์ม่วนหลาย เสียงดังกังวานไปไกล เทวดาเขาได้ยิน เขาก็อนุโมทนาด้วย พอได้ยินหลวงปู่ว่าเช่นนี้ พระเณรลูกหลานก็พากันปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง พอถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ จึงพากันตั้งอกตั้งใจสวดกันอย่างเต็มที่ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ